สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับเกม Minecraft ครับใน map Parasite นะครับ V2 นะ ลิงก์คนสร้างหรือคนทำผมจะให้เครดิตอยู่ที่ใต้คลิปเลยนะครับผม สามารถไปโหลดเล่นกันได้นะ โอเค นี่ก็ต้องแบบ เป็นแบบมีมันก็จะมีพวก parasite นะครับ เป็นปรสิตต่างๆนะ ใน map นี้นะครับ ก็แบบจะมีเสียง map ด้วยนะ ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ เพราะผมก็กลัว jump scare เหมือนกัน ตอนนี้ผมก็ไม่มีอาวุธเลยนะครับ ผมก็ต้องมาสำรวจบ้านนะ เหมือนจะมีขวานนะครับ เดี๋ยวขอ ผม เข้าทางนี้เลยแล้วกันนะครับ เพราะกลัวในบ้านจะมีม็อบนะครับ ผมเลย มีไหมเอ้ย ไม่มีม็อบนะครับ โอเค เฮ้ย netherite นะครับ ดาบ netherite เลยนะตัวนี้ ก็มีโล่นะครับ โอเคเรา steal โล่มาก่อนเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ปุ๊บ ข้างบนมีที่ไปนะครับ มีบาเรล ประตูนะครับ มันฝรั่ง แอปเปิล อ๋อ นี่ไม่ใช่ <laughs> อันนี้ไม่ใช่กล่องนะ โอเค เดี๋ยวต้องไปหาต่อนะว่า โอเค ถือดาบไว้นะครับ ไม่มีอะไร ตอนนี้คือยังเช้าๆอยู่นะครับ ยังเช้าๆ โอ้ออกเดี๋ยวไปนะครับ โอเค มันก็จะมีมอนเกิดนะครับ ผมก็ โอเค เดี๋ยวต้องสำรวจบ้านนะครับ เรื่อยๆ ปุ๊บโดดมา เฮ้ย มันรถนี่ว่ะ นี่มันรถนะครับ โอ้โห ผมได้ลงการกด F5 มาครับ ผมก็แบบตื่นเต้นนิดนึงครับกับ เอ้ย อะไรอ่ะ เอ้ย เอ้ย monster ครับผม นี่ เอ้ย เอ้า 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 ทำไมมันนิ่งเมื่อกี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็ ไปเข้าบ้านกันเลยดีกว่านะ ประตูบ้านอยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่ โอเค เอ้ย เจ้าซอมบี้ มานี่ มานี่ มานี่นะครับ มันจะได้หนังอะไรมาด้วยนะครับ มันคืออะไรนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นเนื้อซอมบี้นะ อันนี้คือขวานเหล็กครับผม อันนี้ดาบนะครับ ดาบเหล็ก มีกล่องคราฟให้นะครับ แล้วก็มีอีก ดาบเหล็ก ดาบเหล็ก อันนี้ก็มีประตูห้องนอนนะครับ โอเค เราเอาไปด้วยแล้วกันนะครับ ที่นอนแบบนี้ แล้วก็มีฟางข้าวนะครับผม นี่ไปข้างบนนะ โอเค อันนี้อาหารนะครับ โอ้ บ้านฟางข้าวนะ เหมือนเกมนี้จะมีอาหารให้เยอะนะครับ แล้วก็ มีเนื้อให้เยอะด้วยนะ โอเค โอ้ย ไม่ได้คือบันได เฮ้ย โอ้ คนสร้างแบบนี้โคตรสุดยอดเลยนะครับ คือมันรวม map ไง ไม่ใช่รวม map สิ รวม mod นะครับ มีหลาย mod เลยนะ ต้องโหลดไปเล่นดูนะครับ โอเค มา เจ้า เอ้ย อุ้ย อุ้ย ตีแรงนะ เอ้ย มันตีผมทีเดียว5หลอดเหรอ หรือว่ายังไง หรือว่าเลือดผมลดอยู่แล้ว อุ้ย โคตรแรงเลย แรงนะครับเนี่ย งานเข้าแล้วครับ เราต้องตัดไม้นะ เรามีขวานอยู่นะครับ RL ค้าผมก็เล่นนะ แต่ว่าแบบ ผมมันแบบยังไงไม่รู้อะน่าจะแบบเวอร์ชันไม่สมบูรณ์นะครับ มันจะมีบั๊กต่างๆนะ ผมเลย อย่าเพิ่งผมเลยพอไว้ก่อนนะครับ โอ้ เฮ้ย ตัวนี้มีของด้วย เอ้ย ของของคนสร้างแน่ๆเลย เฮ้ย เหมือนจะมี monster เกิดแล้วเนี่ย ผมต้องหาที่แอบแล้วล่ะครับ อุ้ย มีใครอยู่ไหม นี่ นี่ นี่นะครับผม มีคนอยู่แล้ว นอนดีกว่า โอเค เรานอนเลยนะครับจังหวะนี้ โอเค ตื่นมาละ ได้ยินเสียงจากข้างนอกนะครับ ข้างนอกน่าจะมีนะ คือแบบผมอยากให้ monster เกิดเยอะนะครับ ในกล่องมีอะไรไหม กล่องไม่มีอะไรนะ โอเค ก็ทำขนมปังไว้เลยนะครับ แล้วก็ไม้ ทำเป็นที่ขุดมาก่อนแล้วนะครับ ลงมงลงเหมืองพวกนี้นะ โอ้ย ชุดเกราะ ชุดเกราะ ปึ้ง ข้างบนคืออะไร ไปไหน มีกล่องนะครับ แล้วชุดเกราะเหล็ก แล้วก็อาหารนะครับ ลูกธนู แล้วก็เนดาบเนเธอร์ไลท์อีกละ แม่แจกดีจริงๆนะครับ มีเก็บนี่เก็บไว้ก่อนนะครับ ไม้ อันนี้ไม้นะ พอก่อนปุ๊บ ลง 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 ลงปุ๊บปุ๊บ เฮ้ย แกะติดเชื้อครับ โอ้ แล้วก็มีหญ้าที่สูงมากนะครับ เฮ้ย แกะ ไอพวกพาราไซต์ นี่ โอเคนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวขึ้นไปก่อนเอ้ยเหมือนข้างหลังมันเป็นตาผมเลยอะ ไอ้เจ้าไก่นะครับโอเคแล้วก็อย่าเพิ่งฆ่าก็ได้นะครับ เอ้ยข้างในมีหนึ่งตัวนะ มันเห็นนะครับโอเคใช่ เราจะเข้าไปยังไง อ๋อนี่ไง ประตูนี้เหมือนเป็นประตูที่ปิดไว้นะครับแต่แล้วก็ ไม่สนใจครับเราเข้าไปเลยนะครับโอเค มันเปิดมานี่จะเจอแล้วนะ เอ๊ะทำไมตรงนั้นน่ะ ปัก โอเค ก็มีโล่อะครับน้องๆ เอ้ยต้นไม้สีชมพูเหรอ ธนูนะครับผม แล้วก็อาหารด้วย ชุดเกราะเหล็ก ชุดเกราะเหล็กนานะครับ โอ้มีโซ่ นี่เนี่ยเข้าบ้านแบบเนี้ยสุดยอดไปละ เฮ้ย เจ้าแกะนะครับ เจ้าแกะปรสิต โอเค เอ้ยหมาจิ้งจอก หมาจิ้งจอกน่าจัดการแกะนะครับ ไม่ใช่แกะดีไก่ ตอนก็มีบ้านนะครับแล้วก็โอ้ยพวกพาราไซต์เต็มเลย นะครับโอ้ยซอมบี้นะครับแล้วอันนี้บ้านใหญ่ ไม่ใช่บ้านใหญ่ดิมันดูเหมือนคอกม้านะครับคอกสัตว์เหรอ มีสัตว์อ๋อมีสัตว์อยู่นะ มีอะไรบ้างอ่ะมีอาหารไหม โอ้ได้ยินเสียงสักอย่าง โอเค มีของไหมอ่ะ มีพวกฟางข้าวนะครับ อุ้ยมันกัดเอาได้ด้วยเหรอเนี่ย เอ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ นี่แน่นี่แน่ เดี๋ยวขอออกไปก่อนนะครับไปละ ว่าผมต้องลงเหมืองนะ มันต้องแบบมี ทำที่ขุดไงไม่ใช่ที่ขุดอีกที่เผา เรียกว่าไฟแนนซ์นะครับ เดี๋ยวลงตรงนี้เลยแล้วกันโอ้เจอถ่านเลยนะ ไอ้มาดวงดีขนาดนี้เนี่ย แล้วมันก็ดวงดีเกินนะบางที เดี๋ยวผมต้องการปูนไง ทำเตาเผาไว้ก่อนเลยนะครับ เตาเผามันน่าจะดีนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ได้เตาเผานะครับ โอเคเราขึ้นมาก่อนนะครับ ตัวอะไรนะอุ้ยอัลปาก้า เดี๋ยวบอกนะว่ามีพ่อค้ามานะครับ ฮัลโหลมาขายอะไรท่าน โอ้เดี๋ยวต้นไม้หาย โอ้เมื่อกี้บั๊กเหรอ ต้นไม้หายตกใจหมดเลยนะ โอเคนะครับ แล้วก็ เริ่ม วาง เราเผามาก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็จะเผาเสบียงไว้ก่อนนะครับ เผาไปหมดเลยแล้วกัน แล้วเราก็ตัดไม้รอนะครับ ปับ ปับ โอ้ต้นไม้สูงมากนะครับ โอเคเดี๋ยวรออาหารเผาก่อนนะครับ โอเคผมว่าเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็รื้อเลยแล้วกันนะครับ รื้อมาเลย โอเค ไปก็ทำที่ขุดนะครับ มันที่ขุดเราก็ต้องการที่ขุดเหมือนกันนะ โอเค เหมือนปูนเราจะหมดนะครับ สัก3อัน โอเค ได้2อันก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค แทนที่ขุดไม้ไปก่อนนะครับ ทิ้งไปนะ ทิ้งไปเลย นี่ก็ตัดมานะ เราต้องผจญภัยกันต่อนะครับ เอ้ย มีเดอะดรัมด้วยนะ นี่มัน parasite นะเพื่อน นายเป็นอะไรไหมนายไม่เป็นไร นายเป็นซอมบี้ปกติ เป็นซอมบี้ปกติอ๋อ โอเค เรากลับคืนนะครับ กลับคืนสู่ที่เดิมนะครับ เราจะเดินสำรวจตรงแถวๆนี้ดูนะครับ โอเค ตรงนี้นะ เอ้ย ตรงนั้นมีอะไรอะ ห้องน้ำเหรอ เล็กๆนะครับ โอ้ ต้นไม้ ต้นไม้สีสวยนะเนี่ย โอเค ปั๊บ เปิดประตูมา ข้างในมีอะไร เอ้ย มีโฮนะครับ ก็ฟางข้าวนี่ก็ อาหารชั้นเลิศเหมือนกันนะเนี่ย เรามี netherite นะครับ ดาบ netherite บอกเลยว่าสุดยอดนะครับ อันนี้คือ sugar cane เหรอเนี่ย โอ้ คือตอนนี้ครูผมยังไม่สร้างบ้านเลยนะ คือตอนมืดไหนนอนนั่นนะเจ้า ก็เลยแบบ ยังไม่เท่าไหร่นะครับ นี่ก็ต้องเลาะเมืองอ่ะ เขาบอกมันมีตึกด้วยนะ เป็นตึกเมือง โอ้ สะพาน สะพานเหมือนจะผมยังไม่ได้ใช้สะพานนะครับ โอเค เรามันของจริงแล้ว เราโดดไปเลย เดินมาแถวนี้ โอเค เจอหมู่บ้านนะครับ เป็นบ้านนะ บ้านไม้ โอ้โห ล็อกไว้อย่างนี้เลย ข้างในมีอะไรกันนะ ปุ๊บ มีคราบเลือดนะครับ เป็นบ้านที่ล็อกไว้เลยนะ มันต้องน่ากลัวแน่ๆนะครับ มันคืออะไรอ่ะ โอ้โห มรกตสวย เอเมอรัลด์นะครับ แล้วก็มี bucket ข้างบนมีอะไร Gold Ingot นะครับ ไม่ใช่แมงมุมนะครับ ไม่รู้เหมือนกันแฮะ โอเค ตัดมาตัด อุ้ย อุ้ย ตกใจหมดเลย โอ้ยอย่ามาอย่างนี้สิ ผมต้องดูมุมมองนี้นะครับ เพราะว่า มันจะแบบเห็นกว้างกว่านะครับ โอ้ย โอ้ย บัก บัก บักกดรัวนะเมื่อกี้ เรามาเดินทางกันต่อนะครับ กับการต่อสู้ครั้งนี้นะเรารอดหรือไม่นะครับ โอเค ฝั่งนั้นก็แบบเป็นฝั่งนอกเกาะแล้วนะ มันไม่ใช่ละ โอเค เราไปฝั่งนี้ก่อนนะครับ เดินทางไปฝั่งนี้ก่อนนะ ปุ๊บ โดดไป โดดไป ปุ๊บ เอา โอเค เอ้ย มีเบอร์รี่ด้วยนะ เบอร์รี่นี่ก็แบบพลังชีวิตได้เหมือนกันนะครับ นั่น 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 พลังชีวิตเราจะตายละ ภูเขาเราข้ามลูกนี้ไปดูนะครับ ขึ้นมาบนเขานะครับ ก็แบบ อุ้ย นี่ไง ขึ้นปุ๊บเจอปั๊บเลยนะครับ เป็นตึกนะ ที่แบบใหญ่มากนะครับ เหมือนเป็นแบบศูนย์วิจัยอย่างนี้หรือเปล่า หรือโรงพยาบาลนะ ไม่มั่นใจนะครับ เดี๋ยวตอนลงแบบ ลงไงให้คุ้มนะครับ ลงแบบนี้นะ อุ้ย ตกใจหมดเลย ซอมบี้ก็แบบมาแบบแปลกๆเหมือนกันนะ ก็ระวังระวังด้วยนะครับ นี่กราเวลนะ โอเคปุ๊บ อาหารหมดเร็วมากครับ เพราะว่าเราวิ่งนะครับ เราชอบวิ่งโดดไปมา ปุ๊บ ปุ๊บ อันนี้ก็เป็นแบบ อุ้ย ข้างบน ตัวอะไรนะ ก็สัปดาห์นี้ก็ ไว้เพียงแต่เท่านี้ก็แล้วกันนะครับผม โอ้ ผีเหรอ ตัวอะไรนะ โอ้ หมาจิ้งจอกนะครับ โอเค บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ Subscribe ผมด้วยนะครับผม